สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพา มาให้เพื่อนๆชม บอนสีที่มีชื่อว่าพญามนนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นบอนที่เราแยกหน่อออกมาจากต้นแม่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำคลิปไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะ เเราแยกหน่อเขาออกมาจากต้นแม่นะคะแล้วตอนนี้ก็ต้นแม่เขาเราก็ได้ทำการผ่าหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆได้หัวได้เราผ่าได้ประมาณเอ่อ ยี่สิบชิ้นนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆชม อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า หน่อเขาที่เราแยกสองเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้เราเลี้ยงนอกตู้นะคะ แต่ หัวเขาที่เราผ่าเราก็อบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็งอกขึ้นมาบ้างแล้วแล้วเราก็แยกไปบ้างแล้วนะคะอย่างที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปเนาะ ตอนแรกที่ทำคลิปเมื่อสองเดือนที่แล้วเรายังไม่รู้จักชื่อเขานะคะ ก็เรียกกับเขาว่าลูกไม้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่นะคะเขาคือพญามนนะคะเพื่อนๆก็เป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่ ติดท็อปสิบที่ค่อนข้างที่จะ มีราคานะคะเพื่อนๆแล้วก็ สวยค่ะเพื่อนๆนี่เขาก็เริ่มกัดสีแล้วค่ะเนาะ เห็นไหมคะฟอร์มสวยๆเลยจ้า ฟอร์มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนาะ ใบนี้เขาก็จะเริ่มแบบมีสี แดงขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ ตอนนี้เอ่อยังไม่มีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีจำหน่ายแล้วเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม ใน YouTube นะคะ และเอ่อแล้วก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับท่านใดที่ต้องการนะคะ บอนสีพญามนนะคะเพื่อนๆวันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันไปก่อนเนาะ สำหรับไม้แยกหน่อนะคะตัวนี้นะคะหัวเขาใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆแต่เราผ่าชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะที่เราผ่าไว้เนาะ ก็เริ่มสวยแล้วค่ะนี่ ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่มีก็ ลองไปหาดูดูกันนะคะเป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับพญามนนะคะ นี่ สวยมากเลย ก็เราจะใส่ถาดน้ำรองเขาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาตั้งเขาไว้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ ก็โดนแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้โดนแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เริ่มสวยแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาติดตามกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ